สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นเพื่อนกันด้วย เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะฮะ มีสองช่องทางนะครับที่ให้ทุกท่านได้ไปกดติดตามกันนะครับ มีช่องทาง YouTube นะฮะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับ Pod Walk Alone พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ ทั้งสองช่องทางนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากให้ support กันนะครับ ในช่องทาง YouTube นะ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะครับ ก็อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ช่วยดูๆไปหน่อยนะ มาแป๊บๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ช่วย support ตรงนี้กันด้วยละกันนะครับ รบกวนด้วยนะครับ เอาโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายๆท่านนะครับ ถึงแม้ต้องบอกอ่าต้องพูดต้องพูดใหม่ แฟนหงส์หลายๆคนนะครับ รวม รวมแม้กระทั่งตัวผมเองนะฮะ หลายๆคนเนี่ยก็ยังเป็นห่วงเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของทางนักเตะของเรานะครับ ที่ยังไม่ได้ต่อนะว่ามีเทรนต์นะครับ ฟันไดแล้วก็โมซาลาห์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะฮะ มันเหมือนจะมีข่าวดีครับ ข่าวนี้มันมาจาก Talk Sport นะครับ โดยนักข่าวที่ชื่อว่า อเล็กซ์ คุก นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังวางแผนนะ ที่จะเปิดเจรจาเพื่อพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ ผู้บริหารระดับสูงนะฮะในสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้เร่งรีบกับสถานการณ์ของโมซาลาห์แต่การเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาเนี่ยจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ นอกจากนี้นะครับยังเข้าใจกันว่าซาลาห์เนี่ยพร้อมที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปอีก และตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ต้องการย้ายออกจากเมอร์ซี่ไซด์ไปยังสโมสรอื่นอีกด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอโมซาลาห์พูดออกไปนะครับว่า สัญญาฉบับใหม่ของเขาเนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็ยังดูนิ่งๆอยู่นะฮะก็มันก็เลยมีข่าวเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าก็ต้องต้องพูดว่าทิ้งบอมอะเนาะเออทิ้งบอมไปว่าแบบเนี่ยก็สโมสรยังไม่ติดต่อผมเลยว่าจะยังไงกับสัญญานะครับ ที่เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมกับแมนยูเนาะเออนะครับ มันก็เลยทำให้ผมว่าทำให้ทีมงานหลังบ้านเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่าเออมันก็ต้องต่อนะครับ มันก็ต้องมีการพูดคุยไม่ใช่ว่าต้องต่อขอโทษ มันก็ต้องมีการพูดคุยกันบ้างนะครับ ให้มันแบบ เออคุยกันไปว่าสุดสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบลงแบบไหนแล้วมันจะไปจบลงยังไง นะก็อยากให้รอกันนิดนึงนะครับซึ่งนักข่าวนะครับจากลิเวอร์พูลเอ็กโคอย่างพอล โกสเองนะครับเขาออกมาเปิดเผยนะว่าโมซาลาห์เนี่ยแสดงความชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออแล้วก็เตรียมที่จะตั้งรากฐานนะครับในเมอร์ซี่ไซด์นี้ด้วยนะก็เหมือนแบบว่า จะอยู่ที่นี่แหละไม่ไปไหนละนะครับจะเอาครอบครัวอยู่นี่เลยนะครับโมซาลาห์นะครับข่าวบอกไปต่อนะว่าโมซาลาห์และครอบครัวเนี่ย เขารักสโมสรลิเวอร์พูลเมืองและเมืองนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันถึงวิธีการตั้งถิ่นฐานของพวกเขาในภาคตะวันตกเฉียงเหนือนะครับหลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับสโมสรมาเป็นเวลาเจ็ดปีนะ พอโกสนะครับได้มีโอกาสพูดคุยกับหลายแหล่งข่าววงในในสโมสรเลยนะและก็คนใกล้ชิดกับทางโมซาลาห์นะครับแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันหมดแล้วว่าโมซาลาห์เนี่ยต้องการยืดเวลาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปเกินกว่าช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อเสียงที่เสื่อมที่เสื่อมลงนะครับของซาดิโอมาเน่นะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของอ่าลิเวอร์พูลเนี่ยของตัวโมซาลาห์เองนะครับนับตั้งแต่ตัวเขาเนี่ยย้ายออกไปที่ตะวันออกกลางนะไปอยู่ซาอุนะฮะถือเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้โมซาลาห์เองเนี่ย ไม่อยากนะครับที่จะย้ายไปยังโปรลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็คาดการณ์กันนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยโมซาลาห์นะครับจะได้รับคาดการณ์นะครับปัจจุบันตอนนี้โมซาลาห์จะได้รับเงินประมาณหนึ่งล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อรวมค่าโฆษณาและก็ข้อตกลงทางการค้าทั้งหมดแล้วนะครับและนั่นก็บ่งบอกได้เลยว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของตัวเขาเองกับสโมสรลิเวอร์พูลอ่ะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องการเงินหรือค่าเหนื่อยแต่อย่างใดนะพอโกสก็บอกว่าเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ครับว่า เรื่องค่าเหนื่อยผมว่า ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเยอะ เพิ่มแค่พอประมาณแต่จำนวนปีที่จะให้กับซาร่าเนี่ยแหละมันน่าจะคือปัญหา นะครับผมกลัวปัญหาในเรื่องปีนั่นแหละ ถ้าให้ปีเดียวขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าให้ปีเดียวผมว่าโมไม่อยู่ ยังไงก็ไม่อยู่นะครับแต่ถ้าให้สักสองปี ก็มีสิทธิ์สองปีหรือไม่ปีหนึ่งออปชั่นอีกปีหนึ่งถ้าคุณเล่นดีเดี๋ยวเราต่อเลยอีกปีหนึ่งอะไรแบบนี้ มันต้องมันต้องน่าจะเป็นแบบนั้นนะเออผมว่านะครับก็อาจจะใส่ปีหนึ่งนะสมมุตินะในสัญญานะอาจจะใส่ไปหนึ่งปีแต่ก็มีวงเล็บไว้ว่าอ่ะถ้าคุณในฤดูกาลหน้าเนี่ยคุณยิงเกินสามสิบลูกอ่ะสมมุตินะคุณยิงเกินสามสิบลูกเราบวกไปเลยหนึ่งปีทันทีแบบ แบบอัตโนมัติอะไรแบบนั้นไปเลยนะครับก็รอดูแล้วกันเนาะเกี่ยวกับสัญญาโมซาลาห์นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับและมันก็ยังไม่จบนะครับเขาบอกกันอีกนะครับเขาบอกว่ามีนักข่าวนะครับอย่างอ่าเซจัตบอลนะครับเขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถปล่อยให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณออกจากทีมไปแบบไร้ค่าตัวได้แบบนี้นะเขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็บอกอีกว่าไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามนะครับคุณต้องทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ย เซ็นสัญญาให้ได้เขาเนี่ยยังคงเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมเราและเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและที่สำคัญนะครับโมซาลาห์เนี่ยรักสโมสรแห่งนี้มากและต้องการอยู่ที่นี่ต่อไป การปล่อยเขาไปแบบฟรีเอเย่นเนี่ยจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวยังไงก็ได้ทำให้มันเกิดขึ้นได้ในในการขยายสัญญากับเขาเห็นนะอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ถ้าจะปล่อย ก็ต้องปล่อยแบบได้เงิน ไม่ใช่ปล่อยแบบขายออกไปนะต้องบอกงี้นะครับถ้าจะปล่อยก็ต้องปล่อยแบบได้เงินไม่ใช่ว่าปล่อยแบบขายออกอ่าไม่ได้ว่าปล่อยแบบฟรีๆขอโทษพูดผิดต้องปล่อยแบบมีเงินเข้ามาเนาะปล่อยฟรีไปอ่ะมันน่าเสียดายนะครับมันน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะเกี่ยวกับสัญญาของอ่าเกี่ยวกับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับยังไงผมว่ารอดูเนาะนะครับถ้าให้ปีที่มันโอเคอ่ะผมว่าไงเขาก็อยู่เขาพูดมาขนาดนั้นแล้วครับ เนาะสโมสรมันก็ต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะนะครับอีกคนนึงนะครับที่มาพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นก็คือหลุยส์ดิอาซนั่นเองเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับหลุยส์ดิอาซนะครับเขาบอกว่าจากคำพูดของโมซาลาห์นะครับหลังเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเหรอ อ่าอันนี้เขาออกมาให้ความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับอ่าโมซาลาห์ที่พูดเรื่องสัญญาของเขานะขออภัยด้วยนะหลุยส์ดิอาซเขาบอกงี้ครับคำพูดของโมซาลาห์หลังเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเหรอผมหวังว่าเขาจะอยู่ต่อมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเราทุกคนถ้าเขาจากไปเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง ซาร่ามักจะพูดคุยกับเราเสมอและอยู่ใกล้ๆรอคอยให้คำแนะนำต่างๆได้อย่างดีมาก มันคงเป็นเรื่องยากที่จะสูญเสียนักเตะคนสำคัญอย่างเขาไปจากสโมสรแห่งนี้ มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเราจริงๆมันน่าจะทำให้เราทุกคนในทีมเจ็บปวดมากแต่เขายังมีเวลาอีกหนึ่งปีในการคิดถึงเรื่องนี้ มันไม่ง่ายเลยเขาพยายามอย่างเต็มที่เสมอแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะมามันจะต้องเป็นการตัดสินใจของเขาและเราทุกคนเนี่ยจะเคารพในเรื่องนั้นแต่ผมหวังว่า เขาเนี่ยจะไม่จากเราไปจากที่นี่อะไรประมาณนี้นะฮะหลุยส์ดิอาซก็ออกมาแบบ เนาะมามาพูดอะว่า ก็สมควรที่จะต้องมีโมอยู่อะนะโมก็ช่วยทุกๆคนนะฮะช่วยเพื่อนร่วมทีมด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง นะครับก็พอฟอร์มดีอะเนาะ อะไรทุกอย่างมันก็ดีไปหมดแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับโมเมดซาร่าในฤดูกาลนี้เปิดมาเนี่ยเขาฟอร์มดีจริงๆนะครับฟอร์มดีจนถึงกระทั่ง นะครับโมเมดซาร่ามีชื่อติดนะครับในการลุ้นเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับก็คนที่มีชื่อนะครับที่ได้ลุ้นนะครับนักเตะยอดเยี่ยมนะครับคนแรกคือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับคนต่อมาก็เอมโบโมนะครับแล้วก็อามาดูโอฮาน่านะครับโคพาเมอร์นะครับ ดาวิดลายานะครับบูกาโยซาก้าโมเมดซาร่าแล้วก็แดนนี่เวลเบกนะฮะก็ไม่รู้นะว่าใครจะได้แต่ว่าตัวเต็งเนี่ยผมบอกผมพูดตรงๆนะ ตัวเต็งน่าจะเป็นทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเพราะว่าสองเอ่อเจ็ดประตูเนาะเออสองแฮตทริกนะครับก็โหต้องบอกเลยว่าโหดจริงๆนะกับทางจอมมันบูนะครับแล้วก็พออ่ามีผู้เล่นนะครับยอดเยี่ยมแล้วก็ต้องมีผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมครับแน่นอนครับอาร์เนอร์สล็อต เป็นโค้ชที่ติดโผด้วยนะครับสี่คนครับที่เข้าชิงนะฮะก็มี มิเกลอาร์เตต้านะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับฟาเบียน ฮูเลกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮูเอออะไรสักอย่างอะโค้ชไบตันนะฮะขออภัยด้วยนะฮะอ่านไม่ออก และอีกคนนึงก็เป็นอาร์เนอร์สล็อตนะฮะก็รอลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าใครจะได้นะครับก็ รอดูนะฮะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้มันคือบ้องหันษานะครับเราก็รู้เกียรติศัพท์ดี ทั้งหมดนะครับว่าบ้องหันษาเนี่ยพอมันได้มาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ก็รอดูเนาะว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็คือต้องบอกว่ามัน เขาก็พูดกันนะว่ามันคืออาถรรพ์น่ะเออต้องบอกงี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับบ้องหันษานะถ้าได้มาแล้วฟอร์มจะไม่ดีฟอร์มทีมจะตกอะไรประมาณนั้นแหละแต่ก็อย่าไปซีเรียสแล้วกันนะฮะแล้วเพื่อนๆน่ะคิดยังไงครับว่าอยากได้หรือเปล่าบ้องหันษา <laughs> อยากให้นักเตะเราได้ไหมนะครับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเนี่ยก็อาร์เนอร์สล็อตเองก็ผมก็บอกเลยนะว่ามีสิทธิ์สูงนะที่จะได้นะครับเพราะว่าทำทีมดีจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเอาเมื่อกี้พูดถึงหลุยส์ดิอาซก็มาต่อครับเกี่ยวกับหลุยส์ดิอาซเหมือนเดิมนะครับก็คนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่า กำลังจะได้สัญญาฉบับใหม่อะไรประมาณนี้แต่แต่เอาข่าวนี้ก่อนนะครับเจมส์เพียสนะครับเขาเชื่อว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยในตอนนี้เนี่ย อาจมีมูลค่าการย้ายทีมนะครับสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะ หากถ้าว่ามีทีมไหนเนี่ย หน้ามืดตามัวนะอยากจะซื้อเขาเนี่ยก็ราคานี้เลยนะครับเจมส์เพียสนะครับสายข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถือของทางลิเวอร์พูลนะครับเขาได้ออกมาเปิดเผยถึงฟอร์มการเล่นของหลุยส์ดิอาซว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างมากนะครับที่ปีกชาวโคลอมเบียรายนี้เนี่ยก็อยู่ๆนะครับก็กลับกลายมาอยู่ในฟอร์มอันยอดเยี่ยมและก็น่าเหลือเชื่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งๆที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเคยได้ยินข่าวว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยปีก รายนี้นะครับออกจากสโมสรทันทีถ้ามีข้อเสนอไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านปอนด์ยื่นเข้ามานะครับซึ่งถือเป็นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่มีสโมสรไหนนะครับยื่นข้อเสนอนี้เข้ามาเลยนะครับเจมส์ เพียสนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับ ผ่านทางรายการ Walk On นะครับ เขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยรู้สึก ทึ่งเป็นอย่างมากนะครับว่าอาร์เนอร์เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตนะครับสามารถทำให้หลุยส์ดิอาซนะครับกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้นะฮะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแต่คนยุให้สโมสรนะขายนักเตะคนนี้ออกไปนะครับแต่สำหรับฤดูกาลนี้นะฮะหลุยส์ดิอาซเนี่ยกลับ มาสามารถนะครับทำให้แฟนบอลทุกคนลืมภาพเดิมๆและให้จดจำตัวเขาในปีกที่ร้อนแรงที่สุดของพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งเลยนะฮะ พอก็ทาง ทางเจมเพียสนะครับเขาก็พูดต่อไปนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่านะในตอนนี้เนี่ยค่าตัวหลุยส์ดิอาซนะน่าจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่สมเหตุสมผลกับฝีเท้าของเขาในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าหลุยส์ดิอาซนะครับสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมและก็ร้อนแรงไปจนจบฤดูกาลได้แล้วแล้วก็ตัวทางเจมเพียสเนี่ยเขาก็เชื่อว่านะครับค่าตัวของทางหลุยส์ดิอาซเนี่ยอาจจะสูงขึ้นไปแตะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ได้อย่างแน่นอนและเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับก็เชื่อได้เลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเตรียมการขายหลุยส์ดิอาซออกจากทีมไปครั้งหากมีข้อเสนอระดับสูงขนาดนี้เข้ามานะฮะมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของหลุยส์ดิอาซนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้นะฮะหลุยส์ดิอาซเนี่ยยิงให้ลิเวอร์พูลไปทั้งหมดสามประตูจากการลงเล่นไปทั้งหมดสามนัดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวนักเตะต้องการและสามารถทำให้นักเตะรายนี้เนี่ย ก้าวขึ้นมาเป็นปีกระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้ได้ด้วยนะและด้วยฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของหลุยส์ดิอาซนะครับทำให้คอดี้กักโปเนี่ย ในตอนนี้ก็ ตกลงไปนั่งอยู่บนมานั่งสำรองนะครับก็ ต้องรอดูนะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ผมบอกเลยว่าโคตรสูงเลยนะเจมส์เพียสแกบอกว่าถ้าฟอร์มแต่แต่แต่ฟอร์มดีครับอันนี้ยอมรับคือหน้าเราอะปีนี้นะครับคมขึ้นเออถูกป่ะหน้าเราปีนี้คมขึ้นนะครับซาร่าเองหลุยส์ดิอาซเองนะครับโจต้าเนี่ยเขาคมของเขาอยู่แล้วนะฮะอันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเขานะฮะเขาคมอยู่แล้วนะครับแต่หลุยส์ดิอาซคมคมขึ้นจริงๆนะฮะเราเห็นได้จากหลายๆนัดเนาะเวลาเขาหลุดเดี่ยวหรืออะไรเนี่ยมันหายเลยนะครับมันหายเข้าไปเลยนะมันหายเข้าประตูไปเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งหวาดเสียวหรือนั่งลุ้นว่า แม่งจะเข้าไหมวะ จะชนเสาวะวะ หรือมันจะเบี่ยงเบียดออกไปวะอะไรประมาณนี้นะฮะเราสบายใจได้ละตอนนี้เนี่ยเรามีกองหน้าที่อันตรายอยู่ในทีมแล้วละเพราะว่าความคมเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องชมนะทางกุนซือของเราด้วยนะฮะอาร์เนอร์สล็อตเองนะครับที่สามารถดึงศักยภาพ นักเตะนะครับอย่างหลุยส์ดิอาซแล้วก็โมซาร่าเนี่ยให้กลับมาอยู่ในฟอร์มร้อนแรงได้ นะครับรอดูต่อไปนะครับ <laughs> ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีข้อเสนอนั้นมาจริงหรือเปล่านะหมายถึงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแต่ผมเชื่อว่าไงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าขายหรอกนะครับเพราะว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ย สัญญาเขาก็ยังเหลือนะครับมันก็เลยมีข่าวออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะ จะต่อสัญญาหลุยส์ดิอาซออกไปนะครับแต่ล่าสุดนะครับพอกอสนะครับนักข่าวนะครับจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะก็ออกมาดับเทียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยพอกอสเนี่ยเขาออกมายืนยันเองเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่มีแผนที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางหลุยส์ดิอาซในเร็วๆนี้ตามที่ข่าวลือเนี่ยออกมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะฮะแม้ว่ากระแสข่าวนะครับจะออกมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางหลุยส์ดิอาซปีกชาวโคลอมเบียก็ตามนะครับแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาในเร็วๆวันนี้เลยเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยยังคงเหลือสัญญากับทางสโมสรไปถึง ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลยนะฮะนั่นก็เหลือทั้งสามปีนะแล้วก็นั่นและนั่นนะครับก็ทำให้ยังมีความจำยังไม่มีความจำเป็นขออภัยนะฮะ ที่จะต้องเร่งรีบในการขยายสัญญากับเขาออกไปนะครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับที่มีข่าวออกมานะว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์นะทางพอกอสก็บอกว่าในตอนนั้นเอ่อเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยนะครับมันไม่เป็นความจริงเลยนะครับเออนะเราก็สบายใจได้นะก็มันเคยมีข่าวมาจริงๆฮะ ว่าค่าเหนื่อยหลุยส์ ดิอาซเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าซึ่งใครเห็นก็แบบเป็นกังวลเนาะว่าโอ้โหมันมันถูกจังว่ามันถูกเกินไปหรือเปล่าตัวสำรองบางคนในบางทีมเนี่ยค่าตัวยังแพงกว่าหลุยส์ ดิอาซเลยนะครับแต่ที่เขาประเมินประเมินหรือประมาณกันนะอยู่ประมาณระดับ แปดถึงเก้าหมื่น ปอนด์นะครับไม่ใช่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องทางสัญญาเนี่ยนะครับเชื่อเลยครับลิเวอร์พูลยังไม่ต่อให้หรอกนะยังไงก็ยังไม่ต่อให้แน่นอนนะครับเหลือตั้งสามปีดูอย่างโมซาลาห์สิสัญญาจะหมดแล้วยังไม่ต่อเลยฟันไดสัญญาจะหมดเทรนต์สัญญาจะหมดเนี่ยยังไม่พูดคุยเลยนะฮะก็อันเนี้ยดับเทียนไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับสัญญาของทางหลุยส์ ดิอาซนะครับว่าจะมีการต่อ กันออกไปนะครับยังไม่ต่อแน่นอนนะครับแล้วตัวผมเองผมก็คิดว่าก็ยังไม่ต่อหรอกมันจะเร่งรีบต่อไปไหนนะมันเหลือตั้งสามปีนะครับอีกตั้งนานนะเล่นจบฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าเล่นจบยังทันเลยถูกป่ะเออนะฮะมันยังมันยังสบายๆอยู่นะฮะยังก็ไม่ต้องเร่งรีบแต่ว่าถ้าจะต่อเขาได้ก็ต่อไปนะครับก็อาจจะแบบอ่ะผลงานดีต่อขึ้นไปสัก ปีนึงหรือสองปีก็เพิ่มค่าเหนื่อยขยับไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่แรงจนเกินไปนะครับก็อยู่ที่สโมสรเนี่ยพอใจในตรงไหนแล้วก็อยากจะให้เขาอยู่กับทีมไปนานแค่ไหนนะครับเอาเมื่อกี้ชื่นชมถึงอาร์เนอร์สล็อตนะครับเกี่ยวกับการดึงศักยภาพนักเตะ นะดึงหลุยส์ ดิอาซดึงซาร่านะครับอีกคนนึงครับที่เขาดึงศักยภาพนักเตะคนนี้ออกมาได้นะครับซึ่งเราก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าเขาจะทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนั่นก็คือไลอัน กราเฟนแบกครับซึ่งทุกคนก็รู้ๆอยู่ว่าเขาตอนนี้เนี่ยมาเล่นในตำแหน่งเบอร์หกนะครับนั่นก็คือกลางรับนั่นเอง นะครับไลอัน กราเฟนแบกนะครับเขาก็โดนนักข่าวถามนะครับเกี่ยวกับการมาเล่นนะครับ บะกลางเบอร์หกว่าเป็นยังไงแล้วก็มาถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาร์เนอร์ด้วยว่ามีการพูดคุยกันแบบไหนนะครับ ก็คือไลอัน กราเฟนแบกนะครับเขามาเปิดเผยถึงสองสิ่งนะครับที่เขาได้รับมาจากอาร์เนอร์สล็อตนะครับเฮดโค้ชของทางลิเวอร์พูลเนี่ยซึ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะในการออกสตาร์ทสามเกมกับทางลิเวอร์พูลในตอนนี้เลยนะครับกราเฟนแบกเขาพูดแบบนี้ครับเขาบอกว่าในช่วงวันแรกของ pre-season นะครับตัวเขาเนี่ยถามผมว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะรับหน้าที่และบทบาทที่ยิ่งใหญ่ในระบบไหม ในระบบใหม่ในทีมหรือไม่ แน่นอนผมตอบว่าได้นะฮะสิ่งที่ผมได้รับจากตัวเขาเนี่ยก็คือโอกาสและความเชื่อมั่นในตอนนี้เขามอบความมั่นใจให้กับผมแล้ว เขาพร้อมให้โอกาสสำหรับผมในการเป็นตัวจริงของทีมในทันทีและมันก็เป็นไปได้ด้วยดีจนถึงตอนนี้แน่นอนเวลาลงเล่นมันเป็นสิ่งสำคัญการพัฒนาความสามารถนอกจากอยู่ในสนามฝึกซ้อมแล้วเกมการแข่งขันจริงมันช่วยให้คุณเนี่ยก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นและเมื่อผมได้เล่นอีกครั้งหนึ่งมันทำให้ความมั่นใจของผมเนี่ยกลับมาอย่างเต็มเปี่ยม และโดยหลักการแล้วความไว้วางใจของผมมันก็เพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกดีกับตัวเองและทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆหวังว่าผมจะสามารถช่วยเหลือทีมได้มากกว่านี้นะฮะเออแล้วก็ตอนนี้นะครับกราเฟนแบกก็เป็นตัวจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือยืนยาวๆอ่ะดูแล้วอ่ะนะครับสามนัดเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนใครเลยแล้วกราเฟนแบกก็ทำได้ดีจริงๆอันนี้ต้องชมเลยครับต้องชมทั้งผู้จัดการทีมของเรานะครับ แล้วก็ชมนักเตะของเราด้วยนะครับว่าปรับตัวเองปรับสไตล์ให้เข้ากับทาง แผนของโค้ชได้นะครับโค้ชเองก็มองเห็น ต้องบอกว่ามองเห็นแววนะว่าไรอันกราเฟนแบกจะทำได้ทำหน้าที่ได้ดีตรงนี้แล้วซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับไปกับบอลได้ดีมากเกมรับก็เล่นได้ นะครับเกมลุกเปลี่ยนจากรับเป็นลุกก็ทำได้ดีนะครับทะลุทะลวงตรงกลางนะครับเอาตัวรอดในแดนกลางทำให้เราได้เห็นหมดแล้วนะครับมันอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะที่เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่นัดที่เจอทั้งแมนยูแล้วก็ทางอิปสวิชทาวน์เนี่ยไรอันกราเฟนแบกเนี่ยต้องบอกว่าได้รับคำชื่นชมเยอะมากๆจริงๆนะฮะก็ขอให้เขาเนี่ยเล่นเล่นดีนะครับแบบนี้ไปตลอดทั้งซีซั่นแล้วกันนะครับแล้วก็อย่ามีปัญหาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนนะครับเพราะว่าไรอันกราเฟนแบก ใครอ่าเราก็พอจะรู้อยู่เนาะว่าเขาเนี่ย ชอบมีปัญหาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนนะครับแต่เนี่ยผ่านมาสามนัดแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะฮะล่าสุดนะอันนี้ขอขออภัยนะโดดโดดไปนู่นนิดนึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ล่าสุดก็มีอาการตึงๆใช่ไหมเออแต่ก็ไม่ได้ซ้อมกับทีมแต่ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะก็ภาวนาแล้วกันครับกลางสามคนของเรานะครับแม็กอลิสเตอร์กาเฟนแบกแล้วก็โดมินิกโซบสไลนะตอนนี้เนี่ยผมดูว่าเขากำลังเล่นเข้าขากันอย่างมากนะครับอย่าเพิ่งมีอะไรมาทำให้เขาเนี่ยต้อง บางคนนะต้องไปนั่งอยู่บนมานั่งสำรองหรือว่ามีปัญหาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเลยนะฮะก็ เชียร์กันต่อไปนะครับดูกันต่อไปว่าจะไปได้อีกไกลแค่ไหนนะสำหรับไลอันกราเฟนแบกซึ่งถ้าไปได้อีกไกลนะผมบอกเลยว่าทีมเราสบายๆครับตอนนี้เหลือแค่หากลางรับที่แบบ พอที่จะแบบ มาช่วยแบ่งเบาภาระได้นะครับมา support ได้ อ่ามันก็จริงว่าเรามีวาตารุเอนโดแต่วาตารุเอนโดสักวันก็อาจจะหมดสัญญาแล้วก็ออกจากทีมเราไปนะครับซึ่งเราก็ต้องซื้อไว้อยู่แล้วเดี๋ยวมารอดูนะเออสำหรับกราเฟนแบกนะครับว่า จะไปได้ดีขนาดไหนนะครับเอาใจช่วยเขาด้วยละกันนะเออแล้วก็เอาใจช่วยโค้ชเราด้วยนะฮะว่าให้คุมทีมแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับส่วนบ้องหันษาที่มันดูแล้วมันเป็นอาถรรพ์นะก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่าอยากได้หรือไม่อยากได้นะฮะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าอยากให้นักเตะเราได้ไหมนะฮะแล้วก็อยากให้ผู้จัดการทีมเราได้ไหมนะครับอ่าโอเคนะครับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Facebook Fanpage นะครับที่ชื่อว่า Pot Walk Alone นะฮะชื่อเดียวกันพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมนะครับกับช่อง Pot Walk Alone วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ